ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการโอนเงินภายในประเทศ จากบัญชีหนึ่งไปอีกบัญชีหนึ่งขั้นตอนก็ใส่บัตรเข้าไป
최근 자동화 기기에 카드 복제기를 부착 하여 카드를
กดตัวสีเขียวเหมือนเดิมค่ะ ก็ถ้าเป็นโอนเงินก็จะเป็นตัวที่3 เคจาอิเชก็จะเป็นตัวที่3 โอนเงิน
원하 시는 거래 버튼을 눌러주십시오.
เราก็จะทำอันนี้ก็ขั้นตอนต่อมาก็กดตัวแรก เคจาอิเชเหมือน เดิม
IC카드 정보를 검찰, 경찰,
ทีนี้
금융감독원.
แล้วก็ใส่รหัส
원하시는 은행을 눌러주십시오.
เขาก็จะถามว่า
해당 은행이 없을 경우 기타를 눌러주십시오.
ธนาคารอะไรที่เราจะโอนไป ธนาคารอะไร ส่วนมากคนไทยในเกาหลีก็จะใช้ธนาคาร KEB KEB ก็ตัวนี้นะคะ KEB
공공기관 및 금융기관 직원을 사칭한 사기 전화에 주의하십 시오.
แล้วก็ ขั้นตอนนี้เขาก็จะให้ใส่หมายเลขบัญชีที่เราจะโอนไป ก็ใส่เลยค่ะ 6 2 0 2 5 2 0 5 0 6 4 7ก็จะใส่เข้าไปอย่างนี้ ถ้ากินใส่พอใส่เสร็จแล้วตรวจดูว่าถูกบัญชีถูกไหมพอกินปุ๊บ
보내 실 금액을 누르신 후
เราจะโอนไปเท่าไหร่
원 을 눌러 주십시오.
อย่างเงี้ยจะ1 3 9 0 0 จะโอนไปทั้งหมด1 ล้าน 1,390,000 วอนนะคะ ก็ใส่เรากดจำนวนเงินปุ๊บเราก็ใส่วอน
받으실 분의 계좌번호,
ปุ๊บ เราก็ตรวจว่า
성 명, 금액이 맞으면 확인 을,
ชื่อบัญชีที่เราโอนไปใช่ชื่อคนนี้ไหม
틀 리면 취 소를 눌러주 십시 오.
รหัสนี้ถูกไหมธนาคารถูกไหมโอนไปมีค่าบริการ 1,000 วอนถ้าถูกต้องเราก็กดตกลงพักกิน
계좌번호, 거래금액,
แค่นี้ก็
잔액을 확인 후
เขาก็จะถามอีกว่าจะรับสลิปไหม
명 세표를 출력하시려면 명세표 선택 을,
จะเอาใบเสร็จหรือเปล่าเราก็ต้องรับทุกครั้งนะคะแนะนำ
출 력하지 않으 시려면 명세표를 준비 중이오니 카드와 명세 표를 받으십 시 오.
ทีนี้ก็เป็นอัน เสร็จสิ้น เรียบร้อยปุ๊บ
놓고 가시는 물건은 없는 지 확인 하여 주십시오.
ใบเสร็จ มีใบเสร็จ อย่างที่ถูกต้อง
이 용해 주셔서.